สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแฟนคลับของ อ่าแจ๊คกี้ผีบ่อยากแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจแจ๊คกี้ผีบ่อยาก channel นะคะ อันนี้ได้ มาล่ำบ้าน อ่า
มันเอี่ยม
บ้านโน่นเนี่ยก็แม่
มันว่างเอี่ยม
โน่นวังวังเยี่ยม บ้านโนนวังเยี่ยม แล้วกับมันบ่ไกลกันจากบ้านอ่าจากบ้านโพ้นสาแจ๊กกี้เคยแจ็คกี้เคยมาอยู่มากินอยู่นี่มาใส่ชีวิตอยู่นี่กับ อ่าพี่หลังพี่หลังนี่เมื่อก่อนเคยเป็นอดีตเนาะใส่ว่าอดีตเป็นผู้จัดการของพี่เอ็มอภัสราของเออกับปาน้ำมนต์เคยได้ไปนอกไปนั่นนู่นนี่ไปทำมาหากินได้มาอยู่มากินอยู่บ้านโพ้นสานี่โดนเติบเด้อพี่น้อง เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวไปต่างๆนานาใช้ชีวิต กับบ้านโพนสานี่คือมี story ชีวิต อย่างหนึ่งอยู่กับนี่แล้วก็มื้อนี้ก็ได้มาหาอีพ่อเด้นั่นผู้น้อย ยังสุขภาพแข็งแรงคือเก่า คิดฮอดเด้พ่ออีหลี
ไปจังได๋ที่ทอดถามหาอยู่เรื่อย
นี่ค่ะนี่คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
อัน พี่น้ำมนต์กับว่า
โอ้ยคิดฮอดทะเลป้าก็ได้ก็แชทเป้ากันอยู่คันคันเล่ามาบ้านก็ว่าเอาป้า
น้ำมนต์ อืม
มาบ้านเด้ออิหยังสิก็คุยกันเด้แม่
อืมอืม อืม
อืมเอาเบิ่งพี่พี่มาไทยเนี่ย
มามา พ่อผูกแขนเห็น
มื้อนี้อีพ่อแล้วสิผูกแขน อันคันบ่มาบ้านโพ้นสานี่ก็สิบ่ได้ผูกแขนเนาะ
บ่แหละ
ได้ผูกแขนตลอดเด้
เอาข้างซ้ายเอาข้างซ้าย
<laughs>
เออเฒ่าลาเอ้ยมาอยู่เนื้ออยู่คิงบ่ให้ไปบ่มาทางใดผู้เบื้องซ้ายควรเจ้ามาผู้เบื้องขวาควรเจ้าอยู่ผู้มือแลงควรมาเต้าผู้มือเศร้าควรมาโฮมตุ้มเข่าหอมควรให้
เดินทางกันตลอดปลอดภัย
ฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายปู่ตาอาหักผูกมัดหัดยิ่งไว้
บ่ให้พบปัญหาไว้พานให้แต่บัดนี้
ขอให้คุณศีลคุณธรรมคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาสุขกายสบายใจหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาขอให้เจ้าค้ำเจ้าคูณให้เจ้าหังเจ้ามีมีเงินมีทองเนื้อน้องไหลมาผู้รักเล่นมาให้ผู้ได้เล่นมาปั่นมาบ่ทันให้เอามาส่งให้ค้ำให้คูณให้มั่นให้ยืนเดินทางให้ตลอดปลอดภัยไปให้ฮอดรอดฟ้าให้ถึงใบพบมันหานไว้พานันให้คำคูณคำคูณมันยืนมันยืนบุญรักษาบุญรักษาลูกเว้ย
สาธุสาธุค่ะคิดฮอดเสมอคิดฮอดอีหลี คิดฮอด
มันปากหวานอยู่ซื้อบ่นอ
บ่ล่ะกะแจ๊กกี้เด้นี่กะแจ๊กกี้ก็เป็นแจ๊กกี้เอาพี่มา
<laughs> มาละละ มา
พ่อแล้วจะผูกแขนให้
มาพอผูกแขนให้
บ่อ้วนปานใดเนาะนี่เนาะ
จอยกว่าเก่าบ่แม่ แม่นอยู่บ่เฮ้ย
พอดีงามพอดีสวย
ผู้นี้บ่
ดีที่บ่อ้วนเลย
อืม เอ
เออ
อเฒ่าคนเอ้ยมาอยู่เนื้ออยู่คีนบ่ให้ไปให้มาทางใดผู้เบิ่งซ้ายควรเจ้ามาผู้เบิ่งขวาควรเจ้าอยู่ตุ้มเข้าหอมควรให้ฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายครูบาอาจารย์ผูกมัดหัดหิ้งไว้ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงคุณศีลคุณธรรมคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาสุขกายสบายใจให้ค้ำให้คูณให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยมีเงินมีทองเนื้อน้องไหลมาค้ำคูณค้ำคูณ
ผู้ให้มันอ้วนหลาย
สา
ให้ได้ติดไปหลาย
มันยืนมันยืนบุญรักษาบุญรักษาลูกไว้มัน
ธุเออได้ติปไปหลายสาธุสาธ
บ่คือบ่
ยืนมันยืนส
ุ
คือนั่นนี่เนาะมันลำคำนั่นเนาะ
าธุ
เออมารับเขานั่น
จะได้ท่องเนาะ
อีพี่กูมาลำอยู่บ้านโพนสานี่กูได้ติปตั้งว่าสองหมื่นสามหมื่นอีหลี
อีหลีดิแต่
นี่คือเรื่องจริงแต่กี้แล้วนี่เนาะแม่เนาะ
ทุกอย่างก็เป็นราคาเนาะ
กะสิบ่แม่นแปดสิบปีแล้วบ่
ห่วยแม่นดิ
มาหั่น
บัดนี้พวกพวกนั้นก็
เนาะ
ล่มละลายไปเลยดิ
เออหั่นแหละ ก็สิจังว่าจั่งใดเนาะเอ้า อีแม่เด้ซะบ่ผูกให้ลูกติ
เอาแหละพ่อผูกก็ได้แล้วแหละ
ว่าแล้วก็สิผูกสองคนแหละฝ่ายก็เหลืออยู่เนาะ
เอาเอามาปลูกมาปลูกซะหน่อยยายเพิ่นไปยากมายากมันหัวเข่า
มัน
โอ
นั่นแหละ
หัวเขามันนั่งกั้บบ่ได้ดิ
หั่นแหล้วลูกก็ได้ยินอันเอ้านั่งเทิงๆพู้นล่ะนั่งเทิงๆเทิงๆลูกขึ้นไป
เอามาพี่มาพี่
นั่ง
เอ
มันนั่งนั่งมันนั่งเพียบเพียบกับบ่ได้นะ
อ คิดฮอด คิดฮอดอีหลีเด้นี่คันบ่คิดฮอดบ่มาหาเด้นี่
บอกมันปากหวานซื่อบ่
เอ้าคันปากหวานซื่อๆสิได้มาหาติแม
เอออยู่ดีมีแฮงเด้อหลายคิดฮอดคิดถึงกันอย่าถิ่มอย่าป้ากันไปทางใดก็ได้
่
โทรมาหา
คือทอดอยู่ไอ้เอ็มก็ถามหาเรื่อยอยู่
คิดฮอดอยู่ดิ เป็นจังไดไปจังไดแล้ว
ถามหาคือทอด
ไปจังไดล่ะนะ
เป็นลูกเป็นเต้าคือเก่าหักแพงคือเก่า
พี่เอ็มเราก็อยู่อยู่บ้านนั่นล่ะเราก็หัวกำลังไปนอก
มีผัวอยู่บ่
บ่มีแหม บ่ได้มี เพิ่นมีหรือเพิ่นอาจสิมีอยู่ก็สิเป็นได้แต่ว่าบ่ได้เป็นตัวเป็นตนแบบ
เออเออเอาไปจังไดเนาะ
เออแบบเออเท่านั้นเท่านี้อาจสิอะไรผู้ใดโทรมาซะ
บ่ได้ตัวบ่เป็น ที่หลังบ่หั่น
โอเคครับพี่น้องบ๊ายบาย
ทอดมา